สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ไร้เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มีปัญหา โมฮัมเหม็ดซาลาห์สร้างสถิติ 5 ประเด็นร้อนหลังแมนซิตี้ทุบลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ดซาลาห์สร้างสถิติใหม่ เรือไร้เออร์ลิงฮาแลนด์แต่ยังมีทีเด็ดจากจูเลียนอัลวาเรส เปิด 5 ประเด็นน่าสนใจหลังเกมแมนซิตี้เปิดบ้านทุบลิเวอร์พูลขาดลอย เป๊ป กัวเดลล่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้นำทัพเรือใบสีฟ้าทำคะแนนไล่กดดันจ่าฝูงอาร์เซนอลต่อไป หลังเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมแซงกลับมาเอาชนะลิเวอร์พูล 4-1 ในศึก premierleague เมื่อวันเสาร์ที่ 1 เมษายน หลังโดนทีมเยือนทำประตูออกนำไปก่อน จากเกมที่ลงเอยด้วยชัยชนะของแมนซิตี้มี 5 ประเด็นน่าสนใจดังนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก โมฮัมเหม็ดซาลาห์สร้างสถิติ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์เป็นคนทำประตูให้ลิเวอร์พูลออกนำ 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 17 และเป็นลูกที่ 12 ที่เจ้าตัวยิงใน premierleague ฤดูกาลนี้ ขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้นำเป็นดาวซัลโวอยู่ที่ 28 ประตู โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้สร้างสถิติขึ้นมาใหม่ หลังจากกลายเป็นนักเตะหงแดงคนแรกที่สามารถยิงใส่เรือใบสีฟ้าได้ 4 เกมในฤดูกาลเดียว หลังซัดใส่ทีมของเป๊ปกัวเดลล่ามาแล้วทั้งคอมมูนิตี้ชิลด์ premierleague และคาราบาวคัพนอกจากนั้นแข้งอียิปต์ยังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ยิงใส่คู่แข่งทีมเดียว 4 นัดในฤดูกาลเดียว นับตั้งแต่เอียนรัชทำได้ในการเจอกับเอเวอร์ตัน 5 นัดเมื่อซีซั่น 1986-1987 ขณะเดียวกันซาร่ายังก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวในการเล่นนอกบ้านให้กับต้นสังกัดนับตั้งแต่ยุค premierleague โดยทำไป 56 ประตูแซงไมเคิลโอเว่นที่ก่อนหน้านี้ทำได้เท่ากันที่ 55 ประตู ประเด็นต่อมาเรือไม่มีฮาแลนด์แต่ยังมีจูเลียนอัลวาเรส เกมนี้เป๊ปต้องเช็คสภาพความฟิตของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งจนถึงวินาทีสุดท้าย หลังเจ็บโคนขาหนีบจากเกมถล่มเบิร์นลี่ 6-0 จนต้องถอนตัวจากทีมชาตินอร์เวย์ชุดลงคัดยูโร 2024 ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามฮาแลนด์ไม่สามารถลงเล่นเกมนี้ได้ทำให้เป๊ปกัวเดล่าต้องส่งจูเลียนอัลวาเรสกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาลงเป็นตัวจริง หลังที่ผ่านมาได้ออกสตาร์ทในลีกแค่ 6 นัดเท่านั้นอัลวาเรสตอบแทนความไว้ใจจากเจ้านายหลังเป็นคนยิงตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 27 ก่อนที่ครึ่งหลังจะมีส่วนนำไปสู่การได้ประตูอีก 2 ลูก หลังเป็นคนผ่านบอลยาวให้ริยาสมาเลสที่เปิดมาให้เควินเดบรอยยิงนำ 2-1 และลูก 3-1 ก็เป็นคนยิงติดบล็อกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาเข้าทางอินไคกูโดกันซัดจ่อๆเข้าไป มากันที่ประเด็นต่อมาเกมนอกบ้านหงยังมีปัญหา ลิเวอร์พูลมีปัญหากับการเล่นเกมเยือนใน premierleague ฤดูกาลนี้ โดยก่อนลงเตะกับแมนซิตี้เพิ่งเก็บได้เพียง 12 คะแนนจาก 13 นัด และแพ้ไปถึง 7 เกม ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะนักเตะสำคัญผลัดกันเจ็บไปหลายราย นอกจากนั้นก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลยังยิงประตูไม่ได้ 3 นัดเยือนในทุกรายการ ในเกมที่เสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 แพ้บอร์นมัธ 0-1 แพ้เรอัลมาดริด 0-1 แต่ยังดีที่นัดนี้มาทำได้ 1 ลูกจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมยังคงเป็นของแสลงของลิเวอร์พูลหลังความพ่ายแพ้เกมนี้ทำให้มีสถิติบุกไปชนะได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นจากเกมเยือนแมนซิตี้7นัดหลังสุด โดยหนสุดท้ายที่ทำได้ต้องย้อนไปถึงปี 2018 ขณะเดียวกัน 6 เกม premierleague หลังสุดที่ลงเล่นในสนามของแมนซิตี้ลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปเพิ่งเก็บได้แค่ 2 แต้มเท่านั้น ต่างกับที่มักจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อเล่นในแอนฟิลด์ประเด็นต่อมาเจอร์เกนคล็อปแก้ปัญหาแนวรับยุ่ยไม่ตกลิเวอร์พูลเสียไปถึง 4 ประตูในเกมนี้ ส่งผลให้ซีซั่นนี้โดนยิงไปแล้วถึง 33 ลูกจาก 27 เกม หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยเสีย 1.22 ประตูต่อเกม ซึ่งนับเป็นเรื่องที่คล็อปยังแก้ปัญหาไม่ได้สำหรับแผงแบ็กโฟร์ในเกมนี้เจอร์เกนคล็อปใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เฟอร์จิลฟานไดค์ โกนาเต้ และแอนดรูโรเบิร์ตสัน ซึ่งถือเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้ว แต่ทุกคนยังเล่นผิดพลาดกันไปหมด หงแดงเริ่มครึ่งหลังได้แค่ 53 วินาทีก็โดนเจ้าถิ่นยิงแซงขึ้นนำ2-1 จากเควินเดอบรอยส่งผลให้กลายเป็นการเสียประตูในครึ่งหลังเร็วสุดของทีมนับตั้งแต่โดนซิลแวงดิสแตงของเอเวอร์ตันยิงใส่หลังเขี่ยลูกเริ่มหลัง 40 วินาทีเมื่อเดือนมกราคมปี 2011 ขณะที่แผงกองกลางของลิเวอร์พูลก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบกับการเสียประตูเช่นกันหลังหยุดการต่อเกมที่ไหลลื่นของแมนซิตี้ไม่ได้เลยมากันที่ประเด็นสุดท้ายเรือต่อโอกาสลุ้นแชมป์หงส์ส่อหลุดท็อปโฟร์เรือใบสีฟ้าสร้างแรงกดดันใส่อาร์เซนอลหลังลงเล่น 28 นัดเท่ากันและไล่จี้มาเหลือ 5 คะแนนแล้วก่อนที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านลงเตะกับลีดยูไนเต็ดคืนวันเดียวกันส่วนหงแดงโอกาสติดท็อปโฟร์เริ่มริบหรี่หลังเวลานี้ยังรั้งอันดับ 6 ลงเล่นไป 27 เกมยังมีอยู่ 42 คะแนนเท่าเดิมตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับ 4 ที่เล่นมากกว่า 1 นัด 7 คะแนนและตามนิวคาสเซิลที่เล่นน้อยกว่า 1 นัด 5 คะแนนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปแมนซิตี้จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันวันเสาร์ที่ 8 เมษายนส่วนลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนเชลซีวันอังคารที่ 4 เมษายนนี้และนี่ก็คือ 5 ประเด็นเกมที่เรือใบทุบหงแดงลิเวอร์พูลขาดลอย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ทีมแมนซิตี้ให้สัมภาษณ์อย่างชื่นมื่นหลังคุมทีมเปิดบ้านยำใหญ่ลิเวอร์พูล 4-1 ในเกม premierleague ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 1 เมษายนว่านี่เป็นเกมที่เรือใบสีฟ้าร่ายลีลากันได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในรอบ 7 ปีโดยแมนซิตี้กับเสียท่าคาบ้านอยู่เหมือนกันเนื่องจากเสียประตูให้ลิเวอร์พูลก่อนจากฝีเท้าของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าจอมแสบที่ยิงใส่พวกเขาได้ครบทั้ง 4 เกมในซีซั่นนี้แต่ขุนพลทีมเรือใบสีฟ้าไม่ออกอาการตื่นตระหนกและคุมสถานการณ์ได้อยู่หมดก่อนรัวกระสุน 4 เม็ดเอาชนะทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ไปอย่างสวยหรูจนทำเอากุนซือเลือดกระทิงดุอดกล่าวชมนักเตะแบบยกทีมไม่ได้โดยหลังจบเกมการแข่งขันเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่านับตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีที่ 93 มันเป็นฟอร์มที่สมบูรณ์แบบมากแม้ว่าเราจะเสียประตูก่อนแต่เราก็เล่นกันได้ดีลิเวอร์พูลอันตรายเสมอในเกมโต้กลับแต่เราเล่นได้ดีมันเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดในเวลา 7 ปีของผมนักเตะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้เล่นแย่เราเสียประตูก่อนแต่เรายังเดินหน้าต่อและเราคุยกันนิดหน่อยในช่วงพักครึ่งเราโชคดีที่ได้ 2 ประตูติดๆกันและสกอร์ 2-1 ทำให้เกมของเรามีความเสถียรเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ลืมเอ่ยถึงแจ็ค กรีลิชที่เล่นได้อย่างโดดเด่นว่าผมคิดว่าซีซั่นนี้แจ็คช่วยเราได้มากเขาเซฟเราไม่ให้เสียประตูที่ 2 จากโอกาสของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ส่วนริยาส มาเลสมีเกมที่ดีเช่นกัน ผมไม่อาจบอกได้ว่านักเตะคนไหนเล่นดีกว่าคนไหน พวกเขาเยี่ยมทั้งนั้น บอกผมหน่อยว่ามีใครเล่นได้ไม่ดีบ้าง ส่วนจูเลียน อัลวาเรสไม่เพียงยิงประตู เขาแอสซิสต์ประตูที่ 2 และ 3 ด้วย เขาฉลาดมากในการเล่นบอล เขาหาตัวจับได้ยาก สโมสรทำได้ดีที่เซ็นสัญญากับเขา เขาเป็นแชมป์โลกเช่นเดียวกับลีโอเนลเมสซี่ก็เพราะเขามีของ แน่นอนว่าเรายังต้องต่อสู้ไล่ตามอาร์เซนอล พวกเขาไม่คุ้นกับการเป็นจ่าฝูงในรอบหลายปีหลัง ซีซั่นก่อนลิเวอร์พูลกลับได้ 4 แชมป์ ตอนนี้พวกเขาเล่นเพื่อท็อปโฟร์มันทำให้เราเจองานยาก สำหรับอาการบาดเจ็บของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่พลาดเกมวันนี้ เป๊ป กัวเดโอลาเอ่ยว่าเราคุยกันเมื่อวาน และเขาไม่รู้สึกว่าฟิต แน่นอนว่าเราไม่อยากเสี่ยงและเรามีจูเลียน อัลวาเรส ตอนนี้เรามีเวลาฟื้นร่างกายอีก1สัปดาห์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กัวเดโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ได้ฉลองใหญ่ในเกมเปิดบ้านพิชิตลิเวอร์พูล 4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 1 เมษายน เนื่องจากนายใหญ่เรือใบสีฟ้าสร้างสถิติใหม่แซงหน้าอาร์แซน เวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกัวเดโอลาสามารถพาทีมแมนซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมและยังไม่หมดลุ้นแย่งแชมป์ premierleague กับอาร์เซนอล อีกทั้งเขาได้รับชัยชนะในเกมเหย้าของรายการนี้ครบ 100 นัดพอดี ซึ่งเป็นสถิติที่เร็วที่สุดเหนือกว่าเวนเกอร์อดีตยอดกุนซือเฟรนช์แมนไปแล้วก่อนหน้านี้อาร์แซน เวนเกอร์ครองสถิติชนะครบ 100 นัดในเกมเหย้าของ premierleague ได้ในการคุมทีมปืนใหญ่ลงเล่นในบ้านเป็นนัดที่ 139 ขณะที่กัวเดโอลาคุมทีมเปิดบ้านกระซวกลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ 128 จึงเป็นการสร้างสถิติใหม่ชนะ 100 เสมอ 16 และแพ้ 12 ขณะเดียวกันเรือใบสีฟ้าแพ้เกมลีกในบ้านให้กับหงส์แดงหนเดียวเท่านั้นจากการประทะกัน 14 หนหลัง โดยชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ 1 โดยหนล่าสุดพวกเขาพ่าย 4-1 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2015 ด้านเจอร์เกน คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีผลงานชนะเกม premierleague นัดเหย้า 99 นัดจากการคุมทีมลงสนาม 142 นัด โดยชนะ 99 เสมอ 32 และแพ้ 11 เกม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแจ็ค กรีลิชดาวเตะทีมแมนซิตี้เปิดใจหลังพาทีมเรือใบสีฟ้าเฝ้าบ้านถลุงลิเวอร์พูลกระเจิง 4-1 ใน premierleague ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 1 เมษายนว่าสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้วจนทำให้เล่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้นอย่างที่เห็น โดยในเกมนี้แจ็ค กรีลิชดาวเตะค่าตัว 100 ล้านปอนด์กำลังมีซีซั่นที่ดีกับแมนซิตี้โดยเฉพาะในเกมนี้แจ็ค กรีลิชไล่ลีลาทั้งยิงทั้งจ่ายพาทีมเจ้าบ้านเก็บ 3 แต้มได้อย่างเหนือชั้นโดยหลังจบเกมการแข่งขันแจ็ค กรีลิชได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากเรารู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยากที่เราเจอกับลิเวอร์พูลและเกมแรกหลังพ้นช่วงเบรกทีมชาติยากเสมอเราต้องการเริ่มต้นเกมให้ดีลิเวอร์พูลมีนักเตะที่อันตรายในเกมรุกแต่คุณต้องเล่นโดยไม่มีความกลัวและเรากลับมาสู่เกมได้เร็วเราเล่นได้อย่างวิเศษในครึ่งหลังผมไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในครึ่งหลังแต่เราคุยกันเองและผู้จัดการทีมเขาบอกให้เราพยายามผมคิดว่าเรามีเกมที่ดีในครึ่งแรกนอกเหนือจากการเสียประตูผมเข้าห้องน้ำช่วงพักครึ่งผมรู้สึกไม่สบายเมื่อเช้าแต่ตอนนี้ผมดีขึ้นมากแล้วผมรักการเล่นและการซ้อมและในเมื่อมันออกมาดีมันก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วผมรู้สึกกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งผมรู้สึกฟิตและเรียกความมั่นใจกลับมาได้ผมยิงประตูและแอสซิสต์ได้มันน่าตื่นเต้นมากส่วนอาร์เซนอลพวกเขาเป็นทีมที่ดีจ่าฝูงอยู่ในมือของพวกเขาดังนั้นเราต้องไล่ตามพวกเขาต่อไป ตอนนี้ผมจำเป็นต้องขอพักผ่อนก่อนสักหน่อย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ